เต็นท์หลังนี้บริจาคให้ชมพู่ยูนะครับแต่มีคนมีคนเจิมันนะฮะมีคนเจิมไปแล้วครับมีคนเจอมันแล้วหนาวหนหาวหน้ามันนั่อยู่นี่โอ้ยเวอร์แล้วเวอร์แล้วเวอร์แล้วมันอยู่ไหนอะเหนือมันเนี่ยเมื่อคืนตั้งยี่โมงครับเมื่อคืนเมื่อคืนตั้งยี่โมงสองทุ่มนอนสองทุ่ม กรรมการชนะกกรกรรมาะ,ะนผู้เล่นแพ้จะมาชนะกรรมการแข็งโูดถามมา้าปะตงันครับถ้าปะตงหวอยู่ใครชุพอว